ครับผมวันนี้มา test ปืนส่งลูกค้านะครับผมก็จะเป็นชุดแต่ง เรือน hop นะครับผมเรือน hop อันนี้ของเดิม WE นะครับผมของเดิม WE ชุด ท่อรีดเดิมสีทองนะครับผมยางเรือน hop กากากเดิมนะครับยาง hop ดำกากากอันนี้เป็นของเดิมนะครับผมของแต่งท่อรีดนะครับผม MB นะครับยาง hop ม่วง Decepticon นะครับผม hop Guarder นะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวจะมา test กันนะครับว่าเปลี่ยนแล้วของเดิมกับของแต่งเนี่ยใช้งานเนี่ยกลุ่มกระสุนดีแค่ไหนนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ test ด้วยปืนตัวนี้นะครับผม Glock 17 Gen5 นะครับผมเดี๋ยวจะเอา hop เนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็ไปยิง test ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเคไปดูกันเลยเรือน hop เดิมยาง hop เดิมท่อรีดเดิมของเดิมของ WE Glock ใน Glock 17 Gen5 ครับผมระยะประมาณ 25 เมตร กล้อง pan ไปดูเป้าครับผมผมยืนอยู่ตรงนี้นะห่างจากเป้า 25 เมตร โอเค พร้อมผู้ยิงพร้อม เป็นของเดิมโรงงาน เริ่มยิง ของเดิมเข้าเป้าอยู่ ทดสอบของแต่ง ยาง hop MB Decepticon เรือน Guarder ท่อรีด MB ทดสอบยิง ระยะ 25 เมตร มาดูกลุ่มกระสุนกันว่าจะเป็นอย่างไร เป้าล้มเพื่อนๆแป๊บนึง ล้มได้ไงวะ โอ้ยเป้าแม่งล้มได้ยังไงวะ สักครู่นะเพื่อนๆเอาไปตะเกียบมันตื้นไป โอเค เพื่อน เดี๋ยวพาไปดูนะ ว่ากลุ่มกระสุนเป็นยังไง อ๋อ นี่นะเพื่อนๆกลุ่มกระสุนปืนแต่งของแต่งนั้นเพื่อน โอ้โหเข้ามาอยู่ใน ระยะของ center พอดีเลยนะเพื่อนไม่ได้หลุด frame ออกไปเลยนะนี่ เห็นไหม ไม่มีหลุดเลยนะ โอ้โห เนี่ยเพื่อนๆผมถึงแนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยครับเพราะว่า เรายิงมันแล้วมันปืนมันแม่นอ่ะเรายิงแล้วมันก็ยิงสนุกอ่ะใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปเทียบกับเป้าของเดิมกันนะครับผมโอเค เพื่อนๆเดี๋ยวเปรียบเทียบไปดูนะครับผมนี่ชุด hop เดิมนะ ตอนยิงไปแล้ว กลุ่มกระสุนบานมากเลยนะเพื่อนๆแล้วอันนี้คือชุด hop ของแต่งนะครับผมจะเห็นว่ากระสุนนะมันเกาะกลุ่มกันดีมากนะครับผมเข้าไปในระยะ center ของเราเลยนะครับผมนี่ นะครับผมก็ให้เพื่อนเอาไปเปรียบเทียบคิดดูนะครับว่าเราใส่ของแต่งไปแล้วเนี่ยมันทำให้ปืนเนี่ยมันมี performance มากขึ้นแล้วมันทำให้มันเล่นสนุกมันยิงมันขึ้นนะครับผมโอเคก็จบไปแล้วนะสำหรับของแต่งของเดิมอันนี้คือปืนนะครับผมเป็นเจ้าตัว Glock 17 Gen 5นะครับผมสังเกตยังไงว่าเป็น Gen 5ก็คือจะมีปรับโหมด2ฝั่งนี่ครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้เนี่ยมันจะลบคมออกไปให้มันเวลาเราแบบว่า ใส่ซองหรือว่ากิ๊บปืนหรือว่าขึ้นลำเนี่ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่า Gen 4 Gen 5เนี่ยสวยมากนะครับผมแล้วก็น่าเล่นมากนะครับผม เดี๋ยวเราจะถอดให้ดูนะครับผมว่า เวลาถอดถอดยังไงนะครับเวลาจะดูแลรักษาเฮ้ยบ๊อบ โอ้โห แมวร้องแล้ว <laughs> ตอนไม่ถ่ายมันก็ไม่ร้องนะเพื่อนเพราะว่าถ่ายพวกแม่งร้องเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวถอดให้ดูนะว่าถอดปืนถอดยังไงขั้นแรกปืนจะอยู่กับแม็กใช่ไหมเอาแม็กออกมานะครับผมเดี๋ยวขอเก็บไอตัวชุด hop ชุดเดิมชุดอะไรอันนี้ออกไปก่อนนะครับผม ขั้นแรกก็คือการถอดแม็กออกมานะครับผมนี่ถอดแม็กออกมานะครับผม ถอดแม็กออกมาแล้วก็กดตรงนี้ขึ้นลำหนึ่งครั้งนะครับผมขึ้นลำหนึ่งครั้งแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม กดลงมาพร้อมกันนะมันจะมีสองฝั่งกดพร้อมกันลงมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ ผลักมันออกไปนะ โอเคข้างในนี่เพื่อนๆชุด hammer นะครับผมชุด bearing hammer ของเขา ตัวนี้ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับผมสามารถที่จะ ไป slipping ตัวของกันลื่นได้นะครับผมเพราะมันเป็น โพลิเมอร์นะตรงนี้สามารถทำได้นะครับผมโอเค ชุดยิงของมันนะครับวิธีการถอดทำอย่างไรนะเพื่อนก็คือเอา guide rod ออกมาก่อนวิธีการถอดนี่เอา guide rod ออกมาแล้วก็พยายามดันนะผมเขย่าเขย่าดันดัน ชุดท่อกับชุด hop ให้มันขึ้นไปแบบนี้พอมันชุดท่อกับชุด hop เนี่ยหลุดออกจากลูกสูบแล้วก็ทำการนะผมดึงออกมานี่แบบนี้เลยง่ายๆนะครับผมแล้วก็ถอดออกมาแบบนี้เลยนะเพื่อน ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากยากเย็นนะผมวิธีการถอดเพื่อดูแลบำรุงรักษาตรงนี้อาจจะมีรอยนิดนึงนะผมเพราะพอดีว่า ก็ต้องตะไบออกครับให้มันเข้ากับ ตัวของ ท่อนอกเนี่ยมันลื่นนะผมก็เลยต้องเก็บงานตะไบก็ไม่มีผลนะเพื่อนๆต่อการยิงนะครับผมเป็นชุดแต่งนะผมนี่ชุดเดิมกับชุดแต่งเนี่ยเราเปรียบเทียบด้วยสายตาก็รู้แล้วนะครับผมว่าตัวไหนมันดีกว่าก็คือของเดิมเนี่ย ก็จะเป็นเหล็กโง่ๆนั้นเพื่อนเป็นอลูมิเนียมโง่ๆกับยางแข็งๆโง่ๆท่อที่แบบว่ากากๆนะผมยิงแล้วแบบว่ารีดลมได้ไม่ค่อยดีกับชุดท่อแต่งนะครับผมที่เป็นท่อรีดนะครับผมแล้วก็กัด เรือน hop guarder นะผมแล้วก็ยางม่วงนะครับผมก็เป็นเซ็ตยอดนิยมนะครับผมยิงแล้วกลุ่มกระสุนดีเป้าตรงนะครับผมก็จะ ใช้ของแต่งเราก็จะได้กลุ่มกระสุนแบบนี้นะครับผมทำให้เรายิงแม่นขึ้นนะครับผม อุปกรณ์มันก็ไม่ได้ช่วยให้มันแม่น แม่น แม่นแบบ 100% นะครับมันก็อยู่ที่ฝีมือของเราด้วยนะเพื่อนๆโอเคเอาเพื่อนๆเดี๋ยวผมประกอบกลับให้ดูนะมันไม่ได้ยากอะไรเลยอะไรถอดมาก่อน ใส่ ทีหลังนะครับผมอะไรใส่ถอดมาที่หลังก็ใส่ก่อนนะครับผม ง่ายๆเลยหลักการของการประกอบหรือการทำอะไรปืนซ่อมรถอะไรก็แบบนี้นะก็คือการเอาชุดท่อนอกนะครับผม เสียบกับตัวของ ชุดเรือนฮอปนะครับผมนี่คือชุดแต่งของเราแล้วก็เอาไปประกบกับ ตัวของสไลด์นะครับผมแล้วก็เอาตัวของฮอปเนี่ยยัดใส่ตัวลูกสูบเข้าไปนะครับผมนี่แค่นี้เองแล้วก็เอา guide rod วาง นี่เองเพื่อนๆเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนี่ยิงได้แล้วนะนี่เองแล้วเกา guide rod วางนะครับผมแล้วกดไปจัดตรง center มันให้ดีนี่แค่นี้เองนะครับผมแล้วก็ประกอบนี่ดันเข้าไปนี่เองได้แล้ว นี่เอง เนี่ยพร้อมยิงแล้ว ใส่แม็ก ขึ้นลำยิง คือยิงลมนั้นเพื่อนกดตัวค้างคันค้างสไลด์ไว้ก็ยิง นะครับผม กดคันค้างสไลด์ไว้แล้วก็ยิงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่กดคันค้างสไลด์ไว้นะเราจะยิงปุ๊บนี่ สไลด์ค้างนั่นเพื่อน นี่เห็นไหมสไลด์ค้างโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมชุดแต่งแบบนี้อยากจะได้ปืนแต่งแม่นๆแบบนี้ก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ 3gsim42 ไลน์ผมเองสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ